สวัสดีค่ะ วันนี้นางจะมาสอนวิธีการทำเหรียญโปรยทานกรวยอุปัชฌาย์นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ก็จะมีเป็นระฆังพลาสติก แล้วก็มีลูกปัด พิกุลทอง หยดน้ำสีทอง แล้วก็ลวดนะคะ แล้วก็ กระดาษพิมพ์ตัดสำเร็จ จะใช้เป็น2ชิ้นแบบนี้นะ มีชิ้น อย่างนี้ แล้วก็ชิ้นวงกลมเล็กอันนี้ ส่วนชิ้นวงกลมเล็กจะมีแต่สีทองสีเดียวเนาะ แล้วก็มีเงินเหรียญ มีปืนยิงกาว แล้วก็มีกรรไกรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ เทป ใบสารแบบนี้นะ แล้วก็ มาดูวิธีทำค่ะ เราจะใช้กระดาษเป็นแบบนี้เนาะ ชิ้นหนึ่งอ่ะ เราจะใช้เป็นแบบนี้ ทั้งหมดด้วยกัน3ชิ้น2ทรง อันนี้ให้เราตัด พับเป็นสี่พับอย่างนี้เนาะ พับเป็นอย่างนี้ 2รอบแบบนี้ เราก็จะได้เป็นทรงอย่างนี้ แล้วให้ใช้กรรไกรตัดที่ปลายตรงนี้ ตรงนี้คือ จะเป็นรูของ ที่เราเอาไว้ใส่ระฆังพลาสติกอะ ตรงเนี้ย ที่ว่าเราอยากให้ระฆังสูงหรือเตี้ยน่ะ ตัวเนี้ย เราต้องปรับเอาเองนะ ให้เราตัด ให้เราพับมาอย่างนี้ก่อน ตรงนี้มันพับแบบไม่สวยไม่เป็นไร เพราะเวลาประดิษฐ์แล้วว่าตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีผลอะไรเลย จะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าเวลาประดิษฐ์แล้วว่ามันก็ ประดับตกแต่งก็ไม่เห็นชิ้นนี้ละ โอเค ก็จะได้แบบนี้เนาะ แล้วให้เรา ทากาวทิ้งไว้ก่อนก็ได้ แบบนี้นะ ก็จะได้แบบนี้ ฝั่งที่เป็นสีขาวขึ้นมาแบบเนี้ย ฝั่งไหนที่เราตัด เล็กกว่าหรือใหญ่กว่า แล้วมันมีสีขาวเนี่ย อันนี้ให้เอาด้านที่ไม่มีสีขาวอะใส่ตรงระฆังตรงนี้เนาะ งานมันจะได้สวย เดี๋ยวนางใส่ระฆังเอาไว้เลยก็ได้ อันนี้ ใส่เตรียมเอาไว้ กาวจะได้แห้ง แล้วก็ลองตั้งดู แล้วตรงนี้ให้เรา ดัดโค้งๆหน่อย พับลงมาอย่างเงี้ย ให้เขาซ้อนกันประมาณนี้เนาะ นิดหน่อย คือแค่เฉพาะให้แค่ให้เขาแบบมีพื้นที่ ซ้อนกันเพื่อที่จะทากาวอะค่ะ แล้วเราก็ทากาว กบกันอย่างนี้เลย แล้วให้เรารอให้เขาแห้งก่อน เอามือบีบ ดันเอาไว้ แล้วตอนที่เรากาวแห้งแล้วเนี่ยให้เรามาดัดตอนหลังเนาะ ดัดทรงอะ ตอนเนี้ยคือค่อยมาดัดตอนนี้ ดัดให้เขาโค้ง แล้วก็แต่งขอบนิดหน่อยก็ได้ตรงนี้ ถ้าเราใส่เหรียญ10อะ มันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะใส่ยากนิดนึง แต่ว่ามันใส่ได้ ถ้าเราต้องการใส่เหรียญ10เราก็อย่าไปซ้อนตรงนี้เยอะ นี่ประมาณนี้นะ แต่ส่วนใหญ่ก็ใส่เหรียญ5เหรียญ1บาทก็พอละ มันจะทำยากนิดนึง แล้วให้เราทากาว ตรงนี้ ตรงขอบนี้นะ แล้วก็เอาอันนี้มาคว่ำแบบนี้เลยนะ จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วตรงขอบตรงนี้ให้เราประดับ ทากาวบนนี้ แบบนี้นะคะ ให้เราทำ อันนี้ทีหลังนะ เทปตัวเนี้ยติด มันจะได้แบบชนขอบพอดี แล้วก็ตัด ไอ้ตรงปลายตรงเนี้ย เวลานั้นนะมันจะเป็นแบบ บานๆออกมา แล้วก็ใส่กาวให้เขาแล้วก็ เอามือไปแปะไป ให้กาวแห้งไม่ให้เขาแบบหลุดออกมานะ กรรไกรแต่ง จะได้แบบนี้นะทุกคน แล้วก็ตอนที่เราตกแต่งให้ใช้ เป็น ดอกบัว สองดอก แบบนี้ คือลวดกับลูกปัดหยดน้ำสีทอง ทากาวตรงปลายตรงนี้ นะคะ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็ ให้เรา เวลาเราประดับเนี่ย ให้แนะนำให้เราเอาวางตรงจุดที่เป็นรอยต่อตรงนี้นะ รอยต่อที่เราทากาวเมื่อกี้นี้ งานมันจะได้สวย คือตรงรอยต่อมันไม่สวยไง แต่ว่าถ้าเราเอาดอกบัวมาวางตอนหลังเนี่ย มันก็จะไม่มีรอยต่อละ ทับอยู่ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ตรงด้านตรงปลายเนี่ยมันแหลมอยู่แล้ว นางไม่ได้ใส่ลวดนะ นางก็จะทากาวบนนี้ได้เลย ทากาวเสร็จก็เอาลูกปัด หยดน้ำเนี่ยค่ะ ใส่ตรง ปลายตรงแหลมๆนี้ พอดี ให้เขาตั้งแบบนี้นะ เสร็จแล้วค่ะ